สวัสดีครับ สบายดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงเหมือนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PAIYANYAI Channel TV เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมา reaction เพลงที่มีพี่น้องจากสปปลาวขอกันเข้ามานะครับ เพลงชื่อว่าลืมบ่ได้นะครับของ The Begin นะครับ The Begin นะครับเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งแล้วนะครับ โอเค ผู้ติดตาม สองร้อยเก้าสิบสอง คน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เราไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง ลืมบ่ได้นะครับ อินโทรด้วยกีตาร์โปร่ง
ลืม ข้อยยังลืมภาพเจ้าบ่ไหว คนที่ยังฮักและยังฝังใจคือข้อยคนนี
เสียงเพราะนะ เหมือนวงไอ้น้ำของประเทศไทยเลยอะ
้ ยอม ให้เจ้าจากไปกับฮักที่ดี ที่เจ้าคิดเอาไว้อย่างที่เจ้านั้นต้องการ เพราะข้อยนั้นมีแต่เจ้าอยู่ในใจและยังฮักเจ้าอยู่ข้างในมันใส่สมองลบออกไปแต่ภาพของเจ้ายังติดใจลบเลือนออกไปบ่ได้อีกแล้ว เสียงของคำว่าฮักยังหลอกหลอนทุกๆครั้งที่หลับตาลงและทุกๆเช้าที่ตื่นมาภาพของเจ้านั้นยังคงบ่หายไป แต่บ่มีเจ้าเหมือนเก่า เอามีดมาแทงให้ตายทั้งเป็นคอยยังลืมภาพของเจ้าบ่ได้ คนที่ยังฮักเจ้าหมดหัวใจคือคอยคนนี้ ต่อให้หัวใจจะมีแต่เขาคอยยังลืมเจ้าบ่ได้จนวันนี้ถึงเจ้าจะทิ้มคอยไปแต่คอยบ่เคยลืมเจ้าได้ แล้ว
อ๋อ intro กีตาร์ได้ผมได้โอเคเลยนะ เล่นกีตาร์ได้ดีทีเดียว
พอคอยนั้นมีแต่เจ้าอยู่ในใจและยังหักเจ้าอยู่ข้างในมันใส่สมองลบออกไปแต่ภาพของเจ้ายังติดใจลบเลือนออกไปบ่ได้อีกแล้ว เสียงของคำว่าฮักยังหลอกหลอนทุกๆครั้งที่หลับตาลงและทุกๆเช้าที่ตื่นมาภาพของเจ้านั้นยังคงบ่หายไป แต่บ่มีเจ้าเหมือนเก่า เอามีดมาแทงให้ตายทั้งเป็นคอยยังลืมภาพของเจ้าบ่ได้ คนที่ยังฮักเจ้าหมดหัวใจคือคอยคนนี้ ต่อให้หัวใจเจ้ามีแต่เขาคอยยังลืมเจ้าบ่ได้จนวันนี้ถึงเจ้าจะทิ้มคอยไปแต่คอยบ่เคยลืมเจ้าได้ เลย เอามีดมาแทงให้ตายทั้งเป็นคอยยังลืมภาพของเจ้าบ่ได้ คนที่ยังฮักเจ้าหมดหัวใจคือคอยคนนี้ ต่อให้หัวใจเจ้ามีแต่เขาคอยยังลืมเจ้าบ่ได้จนวันนี้ถึงเจ้าจะทิ้มคอยไปแต่คอยบ่เคยลืมเจ้าได้ เลย
น้องคนข้างหลังนี่เขาเหมือนวงอะไรนะ
ต่อให้หัวใจเจ้ามีแต่เขาคอยยังลืมเจ้าบ่ได้จนวันนี้ถึงเจ้าจะทิ้มคอยไปแต่คอยก็ยังฮักเจ้าเหมือนเคย
พาพาย่าเป็นที่เป็น คนเต้นอ่ะ อืมเจอไปกับผู้ชายอื่น โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับลืมบ่ได้นะครับ อ๋อ ทำมิวสิกวิดีโอออกมาได้ดีทีเดียวแล้วก็นักร้องก็เสียงดีนะครับนักดนตรีก็เล่นได้ดีนะครับ คอมเมนต์อย่างอื่นผมก็งงเรื่องมิวสิกวิดีโออยู่เหมือนกันนะว่าเหมือนผู้หญิงเขาตามผู้ชายอยู่นะครับแต่ผู้ชายก็ไม่สนใจปิดมือถืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเหมือนกับเอ๊ะทำไมแบบ เขามีผู้ชายอื่นแล้วแบบกลับมาแบบมาดูอะไรเงี้ยผมก็งงๆนะ โอเค ชอบก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามนะครับช่องผมด้วยนะครับติดตามศิลปินด้วยนะอย่าลืมนะครับ สบายดีสวัสดีครับ